Green graphene นวัตกรรมกราฟีนในการเปลี่ยนของเหลือทิ้งชีวมวลให้กลายเป็นสุดยอดวัสดุในโลก core technology ของเราคือการเปลี่ยนของเหลือทิ้งชีวมวลที่เกิดจากการผลิตกระแสไฟฟ้า กลายมาเป็นวัตถุดิบในการผลิต green graphene ซึ่ง green graphene เป็นวัสดุที่ได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปี 2010 นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นก็คือว่ากราฟีนยังไม่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีและก็คุณภาพและราคาที่ต่ำลง และสามารถนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายด้วยเทคโนโลยีของเรา เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใช้ต้นทุนในการผลิตที่สูง ไม่ได้ใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงได้มาเป็น green graphene และได้มาใช้งานในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในทรายแมว เพื่อที่จะลดและก็ดูดซับกลิ่น ใช้ในผลิตภัณฑ์สิ่งทอ ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และขยายให้กราฟีนถูกใช้งานได้อย่างแพร่หลายในประเทศไทยและในโลกใบนี้ สิ่งที่เราทำคือเราอยากที่จะสนับสนุนให้กราฟีนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ประเทศไทยเราเข้าสู่ยุค Net Zero และสนับสนุน Circular Economy